โอเคครับ พี่น้องสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่านครับ การแถลงข่าวของพรรคเพื่อไทยวันนี้ นำโดยท่านนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทย นะครับ และนายภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย นะครับ แล้วก็ตัวผมนายประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยนะครับ โดยมีผู้ร่วมแถลง ในวันนี้นะครับ ท่านแรกนะครับท่านหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยครับนายอนุทินชาญวีรกูล ท่านเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยนะครับท่านนายศักดิ์สยามชิดชอบ ท่านรองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะครับ นายพิพัฒน์รัชกิจ ประการนะครับ ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดบุรีรัมย์พรรคภูมิใจไทยนะครับนายชัยชนกชิดชอบ และผู้อำนวยการพรรคภูมิใจไทย นายศิรภพดวงสอดศรีนะครับ ประเด็นที่จะแถลงในวันนี้เป็นการ สรุปในการร่วมกันหารือแนวทางในการแก้ไขปัญหาวิกฤตและทางออกของประเทศร่วมกัน นะครับ เพราะนั้นแล้วก็ในช่วงนี้ผมขออนุญาตให้ท่าน หัวหน้าพรรคเพื่อไทยได้กล่าว นะครับ เพื่อทราบถึงแนวทางในการหารือแล้วก็ ผลของการหารือเป็นอย่างไรเชิญท่านหัวหน้าพรรคครับ
พี่น้องสื่อมวลชน พี่น้องประชาชนที่ เคารพรักทุกท่านทุกคนครับ ผมนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทย วันนี้ต้องขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนขอบคุณพี่น้องประชาชนครับที่ได้ให้ความสนใจเกี่ยวกับการแถลงข่าวของพรรคเพื่อไทย เบื้องต้นนะครับพรรคเพื่อไทยต้องขอบคุณท่านหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะครับท่านอนุทินชาญวีรกูล ท่านเลขาพรรคภูมิใจไทยท่านรองหัวหน้าพรรคและคณะนะครับที่ให้เกียรติพรรคเพื่อไทย นะครับมา ร่วมปรึกษาหารือกันในวันนี้ ผมต้องขออนุญาตกราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนด้วยความเคารพนะครับวันนี้เป็นการเชิญพรรคภูมิใจไทยมาเพื่อปรึกษาหารือ ถึงแนวทางที่จะร่วมมือกันหาทางออกให้กับประเทศ ในการที่จะจัดตั้งรัฐบาล ให้ได้นะครับ สืบเนื่องจาก แปดพรรคร่วม ในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับ พรรคก้าวไกลได้มอบหมายให้พรรคมอบภารกิจให้กับพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล หลังจากที่เรามี มติร่วมกันนะครับว่ามอบให้พรรคเพื่อไทยได้ ไปดำเนินการที่จะประสานพูดคุยเพื่อหาเสียงสนับสนุนนะครับมา ให้ถึงเป้าหมายในการจัดตั้งรัฐบาลให้ได้ก็คือต้องได้เสียง ไม่น้อยกว่าสามร้อยเจ็ดสิบห้า เสียงขึ้นไปนะครับ พรรคเพื่อไทยก็ดำเนินการนะครับวันนี้ ก็เป็นการเริ่มต้นในการพูดคุยเพื่อหาคะแนนหรือหาเสียงเพิ่มจากพรรคการเมืองนะครับตามที่ที่ประชุมได้ ให้แนวทางเอาไว้ เริ่มต้นจากพรรคภูมิใจไทยครับเป็นการปรึกษาหารือเพื่อหาทางออกในการที่จะจัดตั้งรัฐบาลให้ได้นะครับ เพราะติดเงื่อนไขอยู่ว่า กรณีที่พรรคก้าวไกลเป็นแกนนำนะครับ ไม่ได้รับโอกาสจากที่ประชุมของ ที่ประชุมร่วมรัฐสภาวันนี้ก็เป็นวันที่ภูมิใจไทยนะครับได้มาปรึกษาหารือกับเรา รายละเอียดนะครับเราเองได้ พูดคุยกับทางภูมิใจไทยถึงแนวทางที่จะร่วมมือกันว่ามีความเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนขนาดไหนอย่างไร ในการที่จะทำงานร่วมกัน ผลการหารือผมต้องขออนุญาตพี่น้องสื่อมวลชนด้วยความเคารพครับท่านอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคเพื่อไทยหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยขออภัย จะยกตำแหน่งให้ท่านครับ อันนี้หมายถึงการร่วมมือกันอย่างแน่นแฟ้นกันเลยครับขออภัยครับ หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยจะได้กรุณานำเรียนต่อพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ
เชิญเชิญท่านหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเลยครับ
ครับ ครับก็ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านหัวหน้าพรรค เพื่อไทยนะครับ ท่านนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว ท่านรองหัวหน้าพรรคท่านภูมิธรรมเวชชัย และท่านเลขาธิการพรรคท่านประเสริฐจันทรรวงทองนะครับที่ ได้ เชิญให้ผม มาพบกับท่านในวันนี้เพื่อ หารือเรื่องการแก้แก้ปัญหาของบ้านเมืองนะครับ ก็ด้วยบรรยากาศที่ดีครับพวกผมทุกคนก็ เคยอาศัยอยู่ใน อาคารหลังนี้มาก่อนนะครับ กลับมาที่นี่ก็รู้สึกมีความดีใจนึกถึงบรรยากาศเก่าๆแล้วก็นึกถึง ความสัมพันธ์ที่ ดีมาโดยตลอดนะครับระหว่าง ในทางส่วนบุคคลกับทุกๆคนในพรรคเพื่อไทย วันนี้ก็ได้มา รับทราบ เจตนารมณ์ จุดประสงค์ของทางพรรคเพื่อไทยซึ่งก็ตรงกับพรรคภูมิใจไทยครับก็คืออยากจะให้ แก้ปัญหาทางการเมืองนะครับโดยเร็วที่สุด อยากจะให้ประเทศไทยของเรามีรัฐบาล เข้ามาบริหารราชการแผ่นดินให้เร็วที่สุดนะครับทางพรรคภูมิใจไทย ก็ได้รับทราบนะครับเจตนารมณ์นี้แล้วก็ได้กราบเรียนท่านหัวหน้าพรรคและผู้บริหารพรรคเพื่อไทย นะครับว่าเรามีข้อ เอ่อกังวลหรือข้อจำกัดอย่างไรบ้าง เอ่อเราไม่ได้อยู่ใน เอ็ม โอ ยู ของแปดพรรคนะครับถ้ามีการ มีความร่วมมือกันอะไรต่างๆเราก็ได้บอกเจตนารมณ์ไปไปแล้วเจตนารมณ์ส่วนใหญ่ก็อยู่ ตามเป็นไปตามแถลงการที่พรรคภูมิใจไทยได้ได้แจ้งไว้นะครับก็ได้เรียนให้ท่านทราบแล้วนะครับแล้วก็เราก็ มี ความจำเป็นที่จะต้อง เรียนให้ท่านหัวหน้าได้ทราบว่า เออถ้า เราจะเข้ามามีส่วนร่วมใดๆเนี่ย ก็คงจะไม่สามารถที่จะ ทำงานได้ได้นะครับถ้า ในการร่วมเนี่ยยังมีพรรคก้าวไกลอยู่ก็เลย ต้องกราบเรียนท่านไว้ไม่ไม่จะเป็นเรื่องของเอ่อความขัดแย้งใดๆแต่ว่ามันเป็นเรื่องของการแนวทางการทำงานในเรื่องของความคิดในเรื่องของ เอ่อวิธีการทำงานนะครับเราก็ได้กราบเรียนท่านหัวหน้า ชลน่านได้รับทราบไว้นะครับแล้วท่านก็คงจะไปพิจารณานะครับข้อจำกัดของเรา ถ้ามีอะไรที่เราสามารถที่จะ ผ่าน จุดที่เป็นอุปสรรคไปได้ทางพรรคภูมิใจไทยก็พร้อมที่จะให้ความ ร่วมมือกับพรรคเพื่อไทยในฐานะที่วันนี้พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำของการจัดตั้งรัฐบาลให้ได้มากที่สุดเพื่อประโยชน์ของพวกเราทุกคนเพื่อประเทศไทยด้วยครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณทุกท่านอีกท่านหนึ่งของพรรคเพื่อไทยมาร่วมแถลงวันนี้นะครับท่านรักษาการโฆษกพรรคเพื่อไทยนะครับดรลินทิพรวรินทร์วัชรโรจน์นะครับในช่วงนี้ขอคำถามจากพี่น้อง สื่อมวลชนเลยครับ
เงื่อนไขของภูมิใจไทยอะครับ
ทีละท่านครับเอาท่านนี้ก่อนแล้วตามด้วยด้านซ้ายครับ
เรื่องนี้เราเราได้ มีข้อตกลงในแปดพรรคร่วมเราอยู่แล้วนะครับว่าขั้นตอนเนี่ยหลังจากที่เราได้รับแนวทางมาจากแปดพรรคร่วมแล้ว ในการไป พูดคุยหาเสียงเพิ่มเติม เมื่อมี คำตอบหรือมีข้อเสนอใดๆจากแปดพรรคร่วมเช่นพรรคภูมิใจไทยในวันนี้นะครับ พรรคภูมิใจไทยก็ตอบชัดเจนในเงื่อนไขนี้ว่ากรณีถ้ามีพรรค ก้าวไกลเป็นพรรคร่วม ในแปดพรรคร่วมอยู่ท่านก็มีข้อจำกัดที่ ไม่สามารถจะมาร่วมงานได้แม้พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล หมายความว่าแปดพรรคสามหนึ่งสองบวกอีกเจ็ดสิบเอ็ดมันเป็นไปไม่ได้นะครับ แต่ถ้าท่านเองก็บอกว่า กรณี ที่นำเสนอเนี่ยก็เป็นสิทธิ์ของพรรคเพื่อไทยเองที่จะต้องไปพูดคุย ซึ่งแนวทางนั้นเราวางไว้อยู่แล้วครับว่าหลังจากที่เรารับ ข้อมูลจากตรงนี้ซึ่งเปิดไปวิธีสาธารณะเนี่ยนะครับเราก็ทำตามกระบวนการก็ไปเข้าสู่ที่ประชุมแปดพรรคร่วมเรา แจ้งถึงข้อจำกัดที่ได้รับมาครับ
แต่พรรคร่วมจะมีการประชุมกันเมื่อไหร่คะเพื่อแจ้งข้อจำกัดหรือว่าหลังจากที่เราคุยกับทุกพรรคที่เราเชิญมาแล้ว
เราจะพยายามแสวงหาคำตอบ จากทุกพรรคนะครับ ให้ถ้าเป็นไปได้นะครับ เพื่อจะไปตอบเพื่อจะไปบอกกับแปดพรรคร่วมเราว่า สิ่งที่เราได้รับ ภาระ รับภารกิจมาจากแปดพรรคร่วมเนี่ยเราได้ดำเนินการแสวงหาหมดแล้วคำตอบมาเป็นอย่างนี้เราก็ต้องตอบในน้องนั้นนะครับ
เดี๋ยวขอด้านซ้ายด้วยนะครับ
ถามทางภูมิใจไทยอะครับ เงื่อนไขที่ไม่เอาก้าวไกล ถ้าก้าวไกลเขาลด เพดานเรื่องหนึ่งหนึ่งสองมาเนี่ยฮะเราจะพิจารณาเงื่อนไขนั้นอีกไหมฮะ
ผมได้เรียนไปแล้วว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของ วิธีการทำงานแนวความคิดที่เท่าที่เรา เอ่อ อยู่ในสภาด้วยกันมาตลอดเนี่ยมันก็ดูไปดูยังมีความแตกต่างกันเยอะนะครับ ก็ได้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 เรียนไปแล้วนะครับว่า ว่าเอ่อ เรามีข้อจำกัดอย่างไรบ้าง
ขอถามคุณหมอชลน่านครับ <coughs> วันนี้มีการเชิญพรรคที่ส่วนใหญ่ก็ไม่เอาพรรคก้าวไกลมา ในทางการเมืองนี่ มองว่าเป็นการบอกเลิกพรรคก้าวไกลทางอ้อมหรือเปล่าครับ
ก็เป็นสมมติฐานไม่ได้คิดอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าที่แปดพรรคเนี่ยแปดพรรคร่วมบอกให้เราดำเนินการเนี่ย เราก็พยายาม จะประสานงานเกือบทุกพรรคนะครับ เกือบทุกพรรค ถ้าจะเป็นตั้งสมมติฐานว่าเป็นการ เตรียมการเพื่อบอกเลิกเนี่ยคงจะเป็นสมมติฐานที่คิดคิดเองนะครับทางพรรคไทยไม่ได้คิดอย่างนั้นครับ
ตรงนี้ในส่วนของพรรคเพื่อไทยจะเชิญทุกพรรคมาไหมคะหรือว่าเฉพาะพรรคที่เป็นข่าวพรรคที่เชิญวันนี้สามพรรค
เราตั้งใจจะเชิญเกือบทุกพรรคครับ
ทุกพรรคหรือ
ยกเว้นบางพรรคที่ ไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขคิดมันมาพอเพียงแล้วนะครับ
อย่างพรรคประชาธิปัตย์นี่ถือว่าไม่อยู่ในเงื่อนไขใช่ไหมคะของพลังประชารัฐ
ตอนนี้ยังครับ ตอนนี้ยังครับ
แล้วพรรคพลังประชารัฐนะคะ
ก็อยู่กำลังจะดูว่ามีแนวทางที่จะพูดคุยกันได้ไหมนะครับ
ครับโอเคนะครับ
ขอถามขอถามอ่า
ขอถามเลยค่ะ เป็นไปได้ไหมคะ ถ้าหากอยากจะปลดล็อกการเมืองจริงๆพรรคภูมิใจไทยจะยกมือให้กับแปดพรรคร่วมโดยไม่รับตำแหน่งใดๆ โดยไม่เข้าร่วม
มาถามคุณหมอถามคุณหมอ
ถามพรรคภูมิใจไทย
ถามหมอหนู
ใช่ค่ะ
<laughs> เรายังต้องหารือกันอีกหลายรอบนะครับก็ ตอนนี้ถ้าเราไปถามว่าถ้าเป็นอย่างนั้นถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะยิ่งเปิดประเด็น เปิดปลายไปเรื่อยๆอันนี้เราต้องการรวบปลายให้ให้ให้ได้ แนวทางที่ดีที่สุดนะครับ
คุณหมอครับขอถามนิดนึงครับวันนี้การเชิญภูมิใจไทยมานี่คือถือว่าเป็นการปิดตำนานปิดตำนานความขัดแย้งในอดีตเลยใช่ไหม
ก็ไม่ได้มีความขัดแย้งกันไม่เคย
เป็นสมมติฐานเป็นคำถามครับผมเชื่อว่าไม่มีความขัดแย้งใดๆนะครับ
ที่ที่ที่เคยบอกกันว่าจบ
เกี่ยวกับพรรคนะครับ
กับกับภูมิใจไทย
จบแล้วครับนายจบแล้วครับนายอันนี้วันนี้มาเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหมครับ
กับภูมิใจไทย
ไม่เกี่ยวครับเป็นส่วนบุคคลครับ
คุณหมอคะแล้ว เอ็ม โอ เอ็ม โอ ยู เดิมที่เซ็นร่วมกับแปดพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลนะคะแล้วแบบนี้จะฉีกสัญญาไหมคะหรือจะรื้อใหม่
เราเราทำตาม แปดพรรคร่วมมอบหมายให้เรามาทำนะครับ เพราะฉะนั้นภายใต้เงื่อนไขนั้นตรงอยู่ตรงนั้นก่อน เรายังตอบไม่ได้ว่าจะฉีกไม่ฉีกยังไงไม่ใช่ครับไม่ใช่ถูกไปเราทำภายใต้เงื่อนไขว่าแปดพรรคมอบภารกิจมาให้เพื่อไทยฐานะแกนนำเนี่ยมันดำเนินการและเข้าไปแจ้งแปดพรรคนะครับ
ในส่วนของพรรคภูมิใจไทยอะค่ะณวันนี้พร้อมโหวตให้กับแคนดิเดตจากพรรคเพื่อไทยแล้วหรือยังคะ
ก็อย่างที่เรียนนะครับ ในสภา ต่างคนต่างมีบทบาทนะครับถ้า เราไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของรัฐบาล ก็ มันก็จะต้องจำเป็นต้องโหวตในในในความเป็น คนละฝากกัน นะครับแต่ว่าอย่างที่เรียนว่าเดี๋ยวจะต้องมีการพูดคุยอีกหลายรอบหลายประเด็นแต่ถ้ามันมีความจำเป็น นะครับว่าทำแล้วประเทศเดินหน้าไปได้ ไม่ให้ประเทศติดกับไม่ให้ประเทศมีอุปสรรคเราก็จะพิจารณาครับ
เดี๋ยวเชิญสื่อด้านหลังครับเชิญครับ
ถามความเห็นคุณหมอค่ะคุณกนวีเขาเสนอว่าให้เลือกนายกอะค่ะอีกให้รออีกสิบเดือนนะคะแล้วก็ตอนนี้ ให้รัฐบาลรักษาการทำไปก่อนมีความเห็นยังไงบ้างคะ
ต้องก็ขอบคุณในข้อเสนอนั้นนะครับ ถ้าเรา เอาประเทศชาติเอาประชาชนมาเป็นตัวตั้งต้องถามประเทศชาติและประชาชนนะว่าเขายอมไหมนะครับสิบเดือน ที่จะมีรัฐบาลรักษาการยาวไปถึงขนาดนั้นนะครับ
อันนี้ต้องต้องตอบในฐานะที่เป็นรัฐบาลรักษาการอยู่ด้วยนะครับว่า บทบาทของรัฐบาลรักษาการมีข้อจำกัดในการปฏิบัติหน้าที่เยอะแยะมากนะครับ รอสองเดือนสามเดือนเพื่อให้สถานการณ์หลังเลือกตั้ง นะครับเป็นไปอย่างเรียบร้อยอันนี้ได้แต่ถ้าเกิดเป็นสิบเป็นสิบเดือนนี่ มันมีภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับนี้มีข้อจำกัดมากมายไม่เป็นผลดีกับบ้านเมืองครับ
ถามคุณหมอชลน่านครับใน เอ็ม โอ ยู มันมีข้อหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายกัญชาการคุยวันนี้ต้องคุยในแปดพรรคไหมครับว่าข้อนั้นต้องยกเลิกกันหรือเปล่าครับ
เอ็ม โอ ยู ของแปดพรรคที่เขียนไว้เหรอฮะ
ใช่ครับ มันมีข้อหนึ่งที่เรื่องของกัญชาเสรีครับแล้วทีนี้ทางคุณอนุทินเองก็สนับสนุนกัญชาเสรีทีนี้ถ้าเกิดการคุยมันต้องมีเงื่อนไขที่
นำกัญชาไป
มันคนละประเด็นกันครับหมายความว่า แปดพรรคให้เรามาพูดคุยกับทาง พรรคภูมิใจไทยนะครับถ้ามีข้อตกลงตอบกันอย่างไรเนี่ยเอาไปแจ้งกับแปดพรรคแต่ขณะนี้เนี่ยทางภูมิใจไทยยืนยันชัดเจนว่า กรณีถ้ามีพรรคก้าวไกลอยู่ร่วมแปดพรรคเนี่ย ทางก้าวทางภูมิใจไทยเขามีข้อจำกัด ไม่สามารถจะร่วมได้ มันก็เลยไม่ต้องไม่ต้องเกิดอะไรครับในกับสำหรับ เอ็ม โอ ยู ที่เขียนไว้เดิมครับ
ครับโอเค
โอเคนะคะขอบคุณ
ครับ
ครับขอบพระคุณนะครับ
โอเคครับโอเคครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ขอลมเย็นก่อน
คือ บอกแปดพรรค
ครับ
แปดพรรคต้องมีคำตอบให้เราไงครับ
อืมคำตอบคำตอบของแปดพรรคนี่คือยังไงที่เราวางไว้ครับคุณหมอ
ต้องเร็วต้องเร็วครับต้องเร็วหมายว่าเราพยายามจะพูดคุยไม่ว่าจะเป็นสสสวเนี่ย
ครับ
วันจันทร์น่าจะช้าสุดแล้วนะครับวันจันทร์เราน่าจะนัดประชุมแปดพรรคได้แล้วนะครับ
อืม ครับคือจันนี้เท่าเท่ากับว่าจันนี้เราสามารถที่จะสรุปได้เรื่องของการว่าจะภูมิใจไทยจะมาอยู่ร่วมหรือว่าอะไรยังไง
ตอนนี้ยังไม่สรุปครับ
ครับ
เราเพียงแต่ได้รับคำตอบจากภูมิใจไทยมาเท่านั้นเอง และคำตอบนี้เนี่ย หรือพรรคอื่นถ้าถ้าตอบมาแล้วเราก็เอาไปประชุมร่วมกับแปดพรรคเพราะเรารับโจทย์มาอย่าง
ครับ อืม
ยังแปดพรรคนี้ยังไปด้วยกันอยู่ไหมคะถ้าหลังจากวันจันทร์แล้ว
ก็ คือ หลังจากที่เรารับคำตอบมาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นสสสวที่ต้องเราต้องไปแจ้งกันนะครับว่าผลเป็นยังไงเนี่ย
ครับ อืม
สมมุติเราไปคุยแล้วเนี่ยผลตอบรับเนี่ยไม่มีใครสนับสนุนเลยเนี่ยเราก็จะหารือกันว่าเราจะทำอย่างไร
อืม ครับ
เราจะมีทางออกอย่าง นั่นหมายถึงแนวทางที่สามที่แปดพรรคให้ไว้เนี่ยเพื่อไทยก็ต้องไปทำต่อครับ
ครับ
หมายถึงว่าแปดพรรคอาจจะกระจายไปได้เหมือนกันใช่ไหมคือไปเริ่มนับหนึ่งใหม่ในการฟอร์มรัฐบาลใหม่ใช่ไหมคะ
ก็ขึ้นกับการพูดคุยในวันนั้นนะครับ
จะเป็นไปได้
ไม่ไม่คาดการณ์ไม่คาดเดาเอาว่าเอาข้อเท็จจริงที่จะเกิดขึ้นวันนั้นเนาะว่า
จากเงื่อนไข
ว่าหลัง หลังจากที่เรามีคำตอบมาจากทุกส่วนทุกฝ่ายแล้วเนี่ยมันเป็นอย่างไรภายใต้คำตอบภายใต้ ข้อมูลที่เรานำเข้าให้แบบพรรคพิจารณาเนี่ยพอเขาตอบมาเนี่ยนะครับเราก็มาพิจารณาร่วมกัน มันก็น่าจะเป็นคำตอบที่หาข้อสรุปได้
จากการพูดคุยเงื่อนไขของพรรคภูมิใจไทยยังคงเหมือนเดิมหรอหากไม่หากมีก้าวไกลก็จะไม่
เท่าที่ฟังครับเท่าที่ฟังท่านแถลงก็เป็นอย่างนั้น
มีข้อกังวล ว่าจะคุยกับแปดพรรคร่วมยังไงต่อไปไหม
เอ่อเป็นสิ่งที่เรากังวลอยู่แล้วครับเพราะว่ามันจะเหมือนเป็นทางตัน
ครับ
มันเหมือนจะเป็นทางตัน
แล้ว แล้วถ้า
อืม
พรรคก้าวไกลเขาถอยออกจากการจัดตั้งรัฐบาลตอนนี้คุณคุณหมอมีความคิดเห็นยังไงอะคะ
หมายถึง
ถ้าสมมุติว่า
ยอมที่จะไปเป็นฝ่ายค้านอะไรเงี้ยครับ
ใช่ค่ะยอมที่จะเป็นฝ่ายค้านเนี้ยค่ะ
มันก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับแต่นั่นขึ้นกับการตัดสินใจของก้าวไกลนะ
อืม
แล้วเพื่อไทยจะจับมือไปอยู่กับเพื่อไทยเอ่อก้าวไกลด้วยไหมคะ
คุณหมอวชิเดชตัดสินใจยังครับว่าจะส่งใคร
อะไรนะครับ
เพื่อไทยจะจับมือไปอยู่ฝ่ายค้านกับก้าวไกลด้วยไหมคะ
ถามว่าเพื่อไทยจะต้องจับมือไปอยู่เป็นฝ่ายค้านกับก้าวไกลไหมเนี่ย คือวิธีการที่เราทำงานขนาดนี้เรามุ่งเป้าไปเป็นพรรคพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาล
อืม
นะครับ
ตอนนี้ลำบากใจไหมคะที่พรรคเอ่อภูมิใจไทยบอกว่าจะไม่เอาก้าวไกลถ้ามีก้าวไกลก้าวไกลก็บอกเหมือนกันว่าถ้ามีเอ่อพรรคลุงลุงอะค่ะ
พรรคร่วมจัดตั้ง
ก็จะไม่เอาเหมือนกัน
ก็จะไม่เอาใช่
ครับ ถ้าถ้าคำถามนี้ที่หมอถามน้องเนี่ยน้องต้องตอบว่าลำบากใจมาก
อืม
ค่ะ
นะครับที่หมอก็บอกว่าลำบากลำบากใจมากกว่า
ครับ
ก็จะหาแนวทางทำยังไงให้ให้ประเทศมันเดินต่อได้
สรุปอาทิตย์หน้าทุกอย่างจะจบไหมคะอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าทุกอย่าง
วันจันทร์วันจันทร์เอ่อวันที่ยี่สิบเจ็ด
ครับ
ต้องเสนอชื่อแล้วต้องจบ
อืม
ครับ
หลายคนบอกว่าเพื่อไทยจะมาทิ้งก้าวไกลหรือ
ครับ
ไม่กังวลครับเราอยู่ในกระบวนการแล้วก็ทำงานภายใต้เงื่อนไขที่ก้าวไกลเห็นชอบให้เราทำ